ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะ หรือว่าวัดดอนป่ากล้วยเนาะค่ะพี่น้องของปู่นี่กับเขาเนาะค่ะ58ตรงๆแล้วเนาะค่ะล่างแอดก็เลยได้มาติดตามต่องวดฝากตอนพี่น้อง FC ว่าปู่สิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC กับเขาไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการครับปู่
นมัสการค่ะ
นมัสการครับ
นมัสการ
โอ้ยเป่าคอยกับบ่ได้เป่าแห้งกับบ่ได้ไปบ้านนี่มาได้ยินข่าวว่าตามปู่มาบ่เห็นปู่บ่
ค่ะแม่น
ให้เลข85แล้วก็มาตามต่อตัวงวดมันบ่รักเข่าอีหลี
นี่มีหลักฐานนี่
ปู่บ่จับบ่ได้เด้
อันนี้
โอ้นี่บ่
ค่ะ
นี่เด้จำได้บ่นี่เลขปูเด้นี่
ตาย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 โธ่ ได้บ่ล่ะเนาะลูกหลานได้บ่บัดนี้ ผู้ใดติดตาม บุญพาโชคแต่สามตัวปู่ว่าซั่นว่า
FC มาตามมันจะต่องวดพุ่นนี่แม่นบ่ซั่น
โอ้ เจริญบุญเจริญธรรม
ปูก็ให้ 85 53กับ83เด้ปูให้ไป
โอ้มักหลายเนาะมักหลายเอาสาธุสาธุ
มัน งวดนี้ได้ไปล่ะปู
ได้ตัว มาแล้วบ่ปลุกปูนลักนอน ปวนทวนๆอยู่จังใดจังว่ามา
บ่ปลุกในปูหนูโทรสี่เที่ยห้าเที่ยพุ่นน่ะ
บ่ที่จริงแล้วก็ว่าแม่นหยังดอก
โอ้ยคันรับแล้วปานตายเด้
นั่นแล้ว
คนเฮาน่ะ เพราะว่ายามเขาเว้าซะเนาะยามมื้อคืนมาปู่ก็นั่ง
มีสามเบอร์หนูก็โทรสามเบอร์
รับหูรับตารับจิตไปอยู่เด้แม่นบ่ล่ะภาวนานะ
ครับ
พอจะได้เนาะลูกหลานสิได้บุญได้หยังอยู่เนาะ ผู้ลางคนก็โทรมาก็บ่ได้เอาติดตามมาก็บ่ได้ปู่ก็ภาวนา ให้พยายามให้มันได้ลูกหลานได้สร้างได้แปลง ให้ได้สร้างครอบครัวฐานะเจ้าของมันดี คันมีเงินมีธรรมมีเงินมีทองมันก็ดีเด้แม่นบ่
สาธุ ครับ
โอ้ดีเนาะปู่
คันว่ามีเงินมีทองโอ้ยมีแต่สิสร้างอย่างเดียวสร้างอย่างเดียวสร้างใส่เฮาบ่ได้สร้างบุญไว้มันก็บ่ได้ เฮาต้องสร้างครอบครัวเฮาซะก่อนปู่เว้าจังซี่นะแต่ใดมาก็เคยบอกตามนั้น ก็ว่า ให้เฮาได้ซะก่อน มีเงินมีทองซะก่อนมันจังค่อยสร้างคันบ่มีดอกมันจะเอาหยังมาสร้าง สร้างหยังสร้างบุญ
แม่นอยู่ปู่
บุญภายนอกบุญภายในเฮานั่นล่ะเนี่ย
ครับ
หนึ่งให้พูดจริงทำจริง ตัวหน่อยๆอย่าตัวคักอย่าตัวแบบเจ้าของโง่ๆฝัน
ครับ
โอ้ยลูกหลานมาหาเขาไปแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอาเขียนเอาว่าซั่นว่า เขียนเอาก็ได้เลยแล้วบัดนี้
อ้าวแปลว่าปู่หูเมียอยู่ว่ามามื้อนั้นแม่นบ่
มาอยู่แต่ว่าจิตมันบ่มาจิตมันบ่ลุกนะ
อืม
เอา
ครับอ๋อเรียน
ให้มาแล้วบัดนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห้างดอก
เอาถอยมาจักหน่อยบัดนี้ปู่บัดนี้
เอา
อ๋อ
นี่คือ
<coughs> เนาะยับมาอย่างไรมันก็จะได้เห็นเด้
อืม
ปูถือไว้เลยค่ะปูเอานั่นน่ะ
อืมถือไว้ก็ได้ปู
คือไปเขียนเลย
ลงต่ำจังไรก็ได้ครับปู
บน
อืม
136
บนล่าง
236เม็ดเดียว
อืม
หัวขึ้นหัวลงเหมือนเดิม
อ๋อ
236 247
เอาไว้พี่บัดนี้เด้อ
เออเอาว่างๆล่ะปูโอ้ยจะมันดีครับจ้ะ
ไว้พี่ อนุญาตผ่านข้ามเท่าเด้อ
ครับผมเอา
เอาเขียนเอาเขียนเอา
ปูก็เอียงโปรตีนออกไปน้ำจังน้อยของเล็บบ่ตัดจักเที่ย
เม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวเลยตัวตรง
บ่ ใครจะดอกบ่เล็บครบครับ
1 2 4 7
ฮ่าฮ่า จดเอาจดเอา
39หัวขึ้นหัวลง36
4 7 1 3 9
บางหนึ่งให้หอดก้อนให้ 286มันออก186อยู่กลาง งวดบางหนึ่งนี่ให้
3
85 853มันผัดออกตัวกลับ
4 7
แต่ว่าปูเลี้ยงให้แล้วนี่เลี้ยงให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพิจารณาเอา
3 6
ตัวร่องนี่247
2 4
สุดบนเด้อสุดบน
2 7
แต่ว่าเขาก็ขึ้นกับลุงเนี่ยนั่นล่ะกันว่า
กลับด้วย
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็คือว่าบนเพิ่นคือว่าล่างกับล่างนำกันนะแต่สุดล่างปูเฮ็ดให้แล้ว59 69
ล่าง
หัวขึ้นหัวลงล่อง65ไว้
แต่เก่าต้องวันที่ตัว
บ่หลายเม็ด
5 9
มันเข่าปู แต่เก่าต้องวันที่ละเลขปูเข่าก็ได้
แน่นอนแน่นอนปูมั่นใจแน่นอนแต่ว่าบุญเขาสิมีบ่
6 9
แน่นอน
6 9
แน่นอน
กลับโยนบ่ปูเลขส้มนี่กลับเอาเด้อนี่
ให้กลับปูก็บอกไว้เลยกลับเอาเด้อ
อืม
กลับเอาเด้อ
ตัวเด่นบนนี่คือ36กับ47เนาะปูเนาะ
แมน
ส่วนล่างนั่น 59กับ 69แสดงว่าล่างนี่เด่นเก้านี่เนาะ
เน้นเท่านั้น แมน แมน ก็คือปูขึ้นแต้มไว้ให้ซื่อๆเดี๋ยว
ครับ
บ่แม่นว่าหลายดอกบ่ก็ว่ารัดกุมไว้
ครับ
พูดเราเลขวิ่งมีบ่ค่ะมื้อนี้
บ่แถมวิ่งบ่ปูของว่านี่
วิ่งบ่
ค่ะ
ครับ
มักวิ่งหลายบ่6กับ3มาเลย
วิ่ง6กับ3
เอาหัวขึ้นนำ วิ่ง6กับ3หัวขึ้น
9ด้วย
6 3 9 6 3 9เด้อ
วิ่งบนล่าง
ค่ะ
โอ้ยมา3ตัวเลยปูว่าสิว่าเด้
ครับ
<laughs> อย่าประมาทอย่าประมาทกันปูเว้าเดี๋ยวมันปากเข็ด เว้าขึ้นคนสั่งโดดได้ปู โอ้ยแม่นความปูว่าเรียสิว่าเด้บอกว่าวิ่ง3มา3ตัวเลยปูมันก็งามปานหยังเด้ล่ะบาดแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
งามปานหยังเด้มันของกันเด้นี่เนี่ยของกันปั๊บ
ครับ ครับ
วิ่ง3วิ่ง6วิ่ง7โอ้ยมาทั้ง3ตัวเลยปูก็ว่าแล้ว2ตัวนี่ปฏิว่าเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ก็จะประมาท ให้เป็นวิทยาทานทำนำ
ให้ว่าชุดบนนี่มัก36แล้วล่ะเนาะ
แม่น
36กับ47นี่ล่ะแม่นบ่ปู่
นั่นละ
ที่โอ้เลขวันนี้คือกระทัดรัดดีแท้ปู่บ่หลายตัวเด้งวดนี้
ห่วย มัน ก็เป็นพลังบุญของลูกของหลานนำนี่ล่ะ คันมักวิ่ง3 6 7เลย
มี3มี6
มีเก้า
มี9
เลขวิ่ง
3 3 6 3 6 3 6 9 3 6 9หัวขึ้นหัวลง
369 ครับ
เอาหัวขึ้นก็เป็น6เอาหัวลงก็เป็น9ท่อนตัว
ครับ
อืม
มันใจที่สุดงวดเนี่ยแต่ว่าบุญเฮาสิค้ำบ่ ลูกหลานท่อนละ เป็นสองไม่รองใครบ่ได้เป็นหนึ่งเด้อ เป็นสองไม่รองใคร โอ้บัดสิว่ากันเป็นหนึ่งก็สิหนึ่งคักแท้มันก็บ่แม่นเนาะ เป็นสองไม่รองใคร เอาฝากลูกๆหลานๆไว้ บ่มีโค้งสุดท้าย คือได้ไปเลย
โค้งเดียวเลยแม่นบ่ปู่
นอกจากลูกหลานที่โทรมาถามเอา
ครับ
เพราะว่าที่เป็นยิปซี่ลูกหลานจากสร้างก็โทรมา เอาเพราะว่าที่เป็นทั้งช่อง โทรมาเอามั่นใจบ่ปู่ก็โทรมาหาปู่ หมายเลขปู่ก็ให้แล้ว อยู่ตัวเก่าบ่ปู่เฮาก็จังค่อยบอก ยิปซี่เฮา
อืม
งามปานยังตัวนี้ ฝังใส่เลยนี่ฝังใส่เลยนี่มานี่คือตัวตรงเด้อนี่เด้อ
อ๋อ
โอ
36
คือหลัก้มันมาตัวตรงหลักบุญมาตัวตรง แต่ว่าปูเอาตัวนี้เป็นตัวเด่นซื่อ
ครับ
3เนี่ย3 136หรือว่า139นี่ คือมันตัวร่องซื่อๆคือตัวเดียวกัน แต่ว่ามันมาตัวใดตรงๆปูที่ปูเฮ็ดได้นี่คือ136
อืม 136เนาะปู่เนาะ
เนี่ย 136 139นั่นแหละปูเอาขึ้นลงซื่อๆแต่ว่ามันมา136 631 เลขื
อ ม กับหัวกับหางมัน
เปิดโป งเลยเปิดโปง ลอตเตอรี่เลยเปิดโปงที่มันหมุนรถ ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนี่บ่แม่นอันนี้ล็อกไว้คันบ่ว่าจังซี่มันก็บ่คักใจแต่ว่าปู่นี่คักใจ
ครับผม
ตามสติปู่เฮ็ดมา
ครับ
จากล้านเปอร์เซ็นต์ปูหัวนี่
เฮ้
จากล้านเปอร์เซ็นต์
ยาวหลายล้านหลาย เขาบ่ไรแล้ว
งวดก่อน8 ล้านนี่
เนอะ
งวดก่อนปู่ให้8ล้านพุ่นน่ะ
รถ8 ล้านมันก็ฟังโพดแบบว่าวิ่ง8ก็โทรมาวิ่งให้ผมวิ่งเท่าไรปู่ว่าท่านเอาแล้วแต่ว่าผมวิ่ง10,000เลยปู่ว่าท่านปั๊บผมมาปั๊บเลขออกพอ2 ชั่วโมงผมไม่ได้วิ่งนะปู่ว่าท่านว่าว้าวบ้านบ่ได้วิ่งกับบ่ได้ว่าอย่างไรเนาะ
อืม
บอกเพราะว่าบุญพาโชคบอกว่าบุญพารวยว่าวิ่งตัวได้ปู่วิ่ง8เนาะ
ครับ
โอ้บางนึงเนี่ยโทรมามิดอ่อนซ้อนปิดทอดโทรศัพท์นะ
เออ
ตายตายตายโอ้ยได้แล้วบัดย่านปู่ขอบ่เหรอ
อืมอืม
เอาปู่บ่ได้ก็อย่าเสียใจเด้อลูกหลาน
ครับ
เพราะว่าก็จักเพิ่นหมุนอยู่ไสเนาะ เอานั่นตรวจเอานี่ตรวจจักเพิ่นซับบ้างไว้ไสบุแม่นบ่ลูกหลาน
ครับ ครับครับ
มาเข้า2ตัว8558ล่าง ที่จริงเลขปูมันมา58นำเด้อ แต่ว่าปูว่ามันออกแล้วปูว่าเอาใส่
อืม
ปูก็เลยเอาแต้มหนึงใส่ แต่ว่า มั่นใจคือกันเลยก็ได้ บ่หลายหาง บ่หลายหางเบิ่งง่าย
ครับ
เบิ่งง่าย เบิ่งง่าย
ครับบ่หลายหางเนาะปูเนาะ
อันนี้ก็อย่าประมาท ก็คือว่าปู่เฮ็ดนี่คือปู่ว่ามักจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับครับผม
คันลูกหลานมักก็ห่วย ก็แล้วแต่เพื่อว่า ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ หลายครูบาเพิ่นก็มาคือกัน
ครับผม
อันนี้ประมาทเพิ่นบ่ได้
ครับผม
ต่างคนก็ต่างมาก็จับใส่ก็ถือว่าบุญเฮาได้นำเพิ่นบุญเฮาได้นำกัน
ครับ ครับ
กับครูบาอาจารย์เพิ่น
ครับผม
เนาะก็ชัดเจนเนาะตัวเนาะปู่เนาะ
สั่นตัว
ชัดเจนแล้วเด้กับบัดนี้
มีแต่บุญแล้วให้
ครับ
โชคลาภเพิ่นแล้วดอกไม้สวรรค์เฮานี่ล่ะ
ครับ
เนี่ยก็เฮ็ดอยู่นี่สร้างอยู่นี่ลูกหลานเห็น ก็สายบุญอันนี้ล่ะก็จังได้มาครูบาอาจารย์ก็ได้ก็จังเขาได้มาซ้ำนี่ก็อันเดียวนี่ละเฮ็ดผ้าป่าก็ยกเลิกเบิด2ปีมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันบ่มีดอกผ้าป่าเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดผ้าป่าก็
ครับ
เดี๋ยวก็โรงงานนั่นเป็นโควิดกันอยู่นี่มันก็เขาบ่โทษไผล่ะโทษธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติมันสร้างมา ทำเขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เอาอยู่ดีมีแห้งเจริญบุญเจริญธรรมสู่ผู้สู่คนความเจ็บใจได้ความไข้ใหญ่มีให้มั่งมีสีสุขปีใหม่ไทยเฮาเจริญเจริญสู่ผู้สู่คนหายจากโควิดสู่ผู้สู่คนด้วยคุณพระคุณธรรมจึงเจริญพรเด้อ
ครับ
ญาติโยมลูกหลานเอาสาธุสาธุ
สาธ
สาธุครับปู่สาธุ
ุ
สาธุ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบื้องของปู่งวดที่แล้วก็เข้า58เนาะค่ะพี่น้องล่างตรงๆเนาะค่ะงวดนี้แอดก็เลยมาติดตามเนาะค่ะปู่ก็ให้แนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน ค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก็เป็นเพียงแค่แนวทางจับเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะกับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ